นี่นะครับ เตรียมจะเอาเสาลงหลุมแล้ว นี่มาอีกเสาหนึ่งแล้วนะครับ ต้นปลายเขาก็จะมีใบเหลืออยู่นะ ครับ นี่ สานมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ชิ้นหนึ่ง ส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่
สีเนาะ
ครับ
สีชิ้น
ครับสวยสวย คนที่มาช่วยทำนี่ก็เหมือนกับจะได้บุญด้วยไหมหรือว่า
ได้ครับ มันได้
ครับ มีคนที่มาช่วยกันทำก็จะได้บุญนะครับ หรือว่าก็จะแบบมีอานิสงส์ นะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ คือไม่ใช่แค่เรื่องงานประเพณีเท่านั้นนะครับ ที่จะยังสืบทอดอยู่ แต่ว่าพอมันมีงานประเพณีเนี่ยนะฮะความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของชุมชนนะครับ งานจักสานก็อยู่ งานเสื้อผ้า สิ่งทอ นะครับ ที่เป็นอัตลักษณ์ของลาหูก็ยังคงอยู่นะครับ อันนี้ก็ อานิสงส์ของนะครับงานประเพณีไม่ใช่แค่ความรื่นเริงเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับ ศิลปะการจักสาน นะครับ งานไม้ไผ่ นี่ก็จะ ดำรงอยู่ ยิ่งต้องใช้ไม้ไผ่ก็ยิ่งต้องรักษา ต้นไผ่ไว้นะครับ มีต้นไผ่ก็นั่นแหละครับยังมี สีเขียวอยู่บนภูเขา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็น ผลพวงสืบเนื่องกันนะครับ นี่อ๋อตรงกลางนอกจากเป็นนั่งร้านแล้วก็ จะมีเสาสำหรับตรงกลางด้วยนะครับนี่ คือวันนี้เหมือนกับเราก็จะได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของชุมชนอีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะว่าทุกวันที่เราเห็นแบบผิวเผินเฉพาะตอนเช้าที่ชุมชนไม่ค่อยมีคนมีแต่เด็กๆวิ่งเล่นกันตามประสา ก็เพราะว่าผู้ใหญ่ต้องไป ที่ทำกินนะครับ ไปไร่ ไปสวน แต่วันนี้งานประเพณีเนี่ยครับ เราก็จะเห็น คนที่เราไม่เคยเห็นนะ ผู้เฒ่าหรือว่าผู้ใหญ่ทั้งเด็กวัยรุ่นนะครับ ที่มีความรู้หรือว่ามี ภูมิปัญญา นะครับของชุมชนก็เนี่ยครับออกมาช่วยกัน นะครับ มาทำเครื่องประกอบ ของงานประเพณีกินวอนะครับ เนี่ยฮะครับ ก็จะให้ บรรยากาศให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยฮะ นี่เด็กสาวๆก็ถือพู่ นะครับ เป็นกระดาษหรือว่าเป็น ผ้าสีสวยงามนะครับ นี่ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้เป็นผ้าหรือเป็นกระดาษ
เป็นผ้าไม่ได้เป็นกระดาษ
เป็นกระดาษสี อ๋อสีสวยงามมากนี่จะเอาไปไหนครับ
เอาไปจน
เอาไปประดับที่เสาเหรอ อ๋อครับอันนี้ก็คือ เอามาจากบ้านเราเอามาเอง เอามาเอง อ๋อก็คือเอามาเป็นส่วนหนึ่งของลานพิธี อ๋อครับเนี่ยครับนี่ ปลายยอดเสาก็จะประดับผ้าสีกระดาษสีสวยงาม นะครับ เดี๋ยวนี้ชาวบ้านก็ ทยอยเอามาผูกนะครับอันนี้ก็คือใครมีจะเอามาผูกก็ได้ใช่ไหมครับหรือว่าทุกบ้านต้องเอามาครับ เอามาทุกหลังคา
มาทุกราคาช่วยกัน
อันนี้มัน ที่นี่นะ
ครับ
ครับถ้าเป็นผู้หลวงถ้าจะเปลี่ยนที่นะต้องเปลี่ยนผู้หลวงก่อนนะผู้นำเก่า
อ๋อครับ
ต้องเปลี่ยนเป็นใหม่แล้วก็ค่อยขยับที่อื่น
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นขยับไม่ได้
อ๋อก็ต้องที่เดิมถ้าพ่อหลวงคนเดิม
ที่เดิม
อ๋อครับผมครับ
เพราะว่า
ทำไม
ถ้าเราสลับที่เราถ้าผู้หลวงไม่ถ้าไม่ใช่ผู้หลวงใหม่นะขยับไม่ได้อะที่เนี่ย
มันก็จะเป็นลางไม่ดี
ไม่ดีครับเพราะว่าชาวบ้านเขาถือกันครับ
อ่า ชาวบ้านเขาถือกัน
ชาวบ้านคนถือกัน
ครับ โอ้ดีมากเลยครับวันนี้มีประโยชน์ได้รู้
ถ้าเราจะเปลี่ยนผู้นำใหม่ก็ต้องเปลี่ยนที่ใหม่
ครับ อ๋อครับ
หรือว่าผู้นำใหม่นี่จะเอาที่นี่ก็ที่นี่ก็ได้ไม่เป็นไร
อืมครับ
แต่ที่นี่มันสำคัญ
อ๋อเหมือนลานกินวอเนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์
ก็มันเหมือนว่าสัญลักษณ์เหมือนว่าเป็นหัวใจหมู่บ้านเราอะ ทำอะไรขยับไม่ได้
แล้วหมู่บ้านมันก็คู่กับผู้นำ
ครับ
อ๋อครับผม
มันสำคัญอ่ะเนี่ย
ครับผมครับ
ครับ ถ้าเราเนี่ยพิพาทปีหนึ่งนะชาวบ้านเราก็เสียหาย
อ๋อครับครับ
เป็นแบบนี้มันเคยมีมาแล้วครับ
อ๋อลานกินวอเป็นหัวใจของหมู่บ้านนะครับ
ของหมู่บ้านครับแต่ไม่สามารถใครจะย้ายที่ได้
ครับผมครับ นี่ตอนนี้ชาวบ้านก็ทยอยกันเอาผ้าสีนะครับ มาผูกที่ปลายไม้ไผ่นะครับปลายเสาวอนะครับ เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เนี่ยครับ นี่แล้วก็มีขนมด้วยนะครับอย่างที่บอก นะครับมีขนมอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ตามอัธยาศัยนะครับ